อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไฟหน้ากล้องต้องมี
ปิดไฟหน้ากล้องนะ
ไอ้ที่กระโดด15
ไฟหน้ากล้องของเขาเนี่ยตอนนี้
อ๋อพี่ขออุปกรณ์เสริมไป ได้มายังเพื่อน รอพี่บอกแป๊บเดียว
ให้จะปิดเดี๋ยวผมจะได้ตะโกนให้ครับ
ตอนนี้เขากับพริบเป็น มีไฟอันนั้นไฟกล้องงูไหม มีไฟกระพริบ
มีไฟกระพริบครับพี่มองเห็น เลย
ใช่
ลองปิดไฟกล้องงูได้ไหม
นบปิดไฟกล้องหน่อย
ปิดไฟกล้องงู
ปิดไฟกล้องงูครับ
ปิดยังครับ
ปิดไฟกล้องงูยังครู โอเค เปิดอีกทีดิเปิดกล้องงูอีกหนึ่งครั้ง